การติดตั้ง AutoLISP นะครับ และการใช้งานสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ คือบางทีหลายคนได้ยินมาแล้วนะครับว่า AutoLISP มันคืออะไร แต่ว่า ไอตัวผมเองนั้นเป็น User นะครับ มันจะเป็น Developer ในสายนี้นะครับ คือภาษา Lisp นั่นเองนะครับ แล้วมาเขียนในเมื่อคือต้องวัตถุประสงค์ของ Lisp เนี่ยคือเป็นภาษาของเขาที่ต้องการเขียนเขียนแล้วมาพัฒนา ให้โปรแกรมมีความสามารถมากขึ้นจากที่ปกตินะครับ เพราะว่าโปรแกรม AutoCAD นะครับ บริษัท Autodesk เนี่ยเขาเขาสร้างขึ้นมาเพื่อไว้ในการทำงานเกี่ยวกับหลายอาชีพนะครับ ไม่ใช่เฉพาะงานก่อสร้างโยธาออกแบบเขียนแบบอะไรอย่างนี้อย่างเดียว มันออกแบบมันได้หลายอาชีพในการเอ่อที่จะเอาที่ต้องการที่จะมี drawing หรือมีแบบแปลนนะครับ ก็จะอาชีพไหนบ้างที่ผมว่าทำได้เยอะนะครับ ก็เลยคำสั่งทั่วไปนั้นของ AutoCAD นั้นก็จะที่เราเห็นมานะครับ ทุกวันนี้ก็ครอบคลุมในเรื่องสำหรับที่มันผมว่ามันเป็นคำสั่งกลางๆที่ต้องควรมันคือ default ของโปรแกรมมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่า SketchUp ก็ต้องมีคำสั่งที่มันต้องใช้พื้นฐาน แต่คำสั่งที่เราต้องการใช้เฉพาะของเราหรือเพิ่มเพิ่มคำสั่งจาก AutoCAD ที่มีอยู่เราอยากจะพัฒนาหรือจะ adapt ของคำสั่งของเขาขึ้นมาอีกนะหรือว่ามันอาจจะใช้เฉพาะเจาะจงงานเฉพาะทางของเรานะครับ โปรแกรม AutoCAD นั้นมีช่องให้สายผู้เขียนโปรแกรมที่เขียนเขียนคำสั่งโค้ดเข้าไปได้เนี่ยครับมีพื้นฐานด้านนี้นะครับ หลายภาษานะครับ แต่ว่าในโปรแกรม AutoCAD นั้นที่รับภาษา Lisp เนี่ยที่คือว่าผมเข้าใจนะครับว่าแล้วแต่ว่าการที่จะ Input Output เป็นลักษณะไหนเอ่อเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็นการเขียนเขตที่ดินนะครับ และบอกพร้อมบอกระยะนะครับ ที่เป็นภาษาไทยนะครับเอ่อให้ท่านคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วจะมีหน้าต่างของ Google Drive ขึ้นมานะครับ และให้ท่านคลิกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เก็บไว้สักที่นะครับ ที่ไหนก็สักที่หนึ่งชื่อโปรแกรม AutoLISP นั้นเป็นเอ่อชื่อคำสั่งนี้นะฮะชื่อว่า Branded นะครับ แล้วท่านก็เซฟไว้นะครับ เก็บไว้สักที่หนึ่งนะฮะ มาถึงขั้นตอนติดตั้งหลังจากโหลดแล้วนะครับ เราไปที่ Command นะครับ มาที่โปรแกรม AutoCAD แล้วก็ไปที่ Command นะครับ เอ่อผมใช้คำสั่งที่ Command แล้วกันนะครับ พิมพ์ เอ ที นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ เอ พี นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ Application นะครับ สมมติว่าผมเก็บ AutoLISP นั้นไว้ที่นี่นะครับ ให้ท่านมาหา AutoLISP ที่ท่านเก็บไว้นะครับ ของผมเก็บไว้ที่นี่นะครับ ชื่อนี้นะฮะ เออ ชื่อ ชื่อ ชื่อมันมาอยู่แล้ว โอเค แล้วก็กดโหลดไปนะครับ พอคลิกแล้วกดโหลดนี่นะฮะ แล้วก็ปิดโค้ดไปครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูงานที่เราจะเขียนนะครับ อันนี้เราติดตั้งแล้วนะครับ มาดูงานที่จะเขียนนะครับ แต่อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมไปดูที่งานก่อน เราต้องการที่จะเขียนแนวเขตที่ดินนะครับ และบอกระยะด้วยนะครับ ซึ่งในอยู่ในลักษณะที่ผมแสดงอยู่นะครับ โอเค ถ้าเราเขียนแปลงที่ดินมาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ อันนี้ผมอยู่ในงานเขียนแปลงที่ดินเนาะ ระยะแปลงที่ดินนะครับ เราใช้คำสั่ง ซึ่งสามารถดูได้ที่ หลังคำว่า default นะครับ มันจะมีคำว่าและก็หลังตัว C เนี่ยนะฮะ มันจะคำว่า คือหลังคำ C ไอตัวสองจุดเนี่ยฮะ หลังตรงนี้น่ะไอส่วนนี้ก็คือเป็นคำสั่งนะครับ เราใช้คำสั่งจาก command แต่เราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้เขียนมาเขียนไอคอนแล้วเพิ่มคำสั่งอย่างของผมตัวอย่างเนี่ยนะฮะ ด้านขวามือ ขวามือบนเห็นไหมมันจะมีคำสั่งที่เป็นไอคอนอยู่ เห็นไหมอันนี้เขียนขึ้น อ่า เป็นไอคอนนะครับ ของอาจารย์สงกรานต์นะครับ เป็นงานของอาจารย์มีเอ่อ area two กับเอ่อ survey two นะครับ โอเค ตอนนี้เราติดตั้ง AutoLISP ไปแล้วนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า พี ดี คือเมื่อสักครู่นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า พี ดี มันจะมีคำว่า พี ดี ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ให้กดเข้าไปนะครับ เขามาจะบอกว่า first point หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นของเส้นระยะที่เราต้องการนะครับสมมุติว่าผมตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกหนึ่งแล้วเขา second point กันนะครับ จุดสุดท้ายเนี่ย จุดจุดไหนฮะ จุดต่อไปที่เราต้องการ จุดต่อไปนะครับ โอเค คลิกครับ เห็นไหมครับว่า จะเขียน ภาษาไทยให้ด้วยนะครับ ว่าเขียนว่าแนวเขตที่ดินแล้วก็บอกระยะด้วยผมขออนุญาต เป็นระยะต่อไปนะครับ ผมกดคลิกขวา ผมคลิกขวาเพื่อให้เกิดคำสั่งนะครับ แต่ผมอ่ะสมมุติว่าผม จะใช้ command ใหม่นะครับ ไปที่คำสั่งที่ command ไป ที่ command แล้วก็พิมพ์คำสั่งใหม่นะครับ เป็น predict ตัวนี้นะ แล้วก็คลิก อันนี้ผมตามเข็มนาฬิกาแล้วกัน หรือท่านจะยังไงก็ได้แล้วแต่เลย ผมตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ แล้วก็คลิกจุดที่สองนะครับ ก็จะบอกระยะแล้วก็บอก เอ่อบอกด้วยว่าอันนี้คือแนวเขตที่ดินนะนะครับ โอเค ผม จะบอกระยะที่สามนะครับ บอกเส้นด้านขวามือเนี่ยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมลองเริ่มแบบสตาร์ทที่ทวนเข็มสินะฮะจะเป็นยังไง คลิกครับ พอทวนเข็มปั๊บนะครับ คำว่าแนวเขตที่ดินนั้นเข้าไปอยู่ในแปลงรูปแปลงที่ดินนะครับ แล้วเส้นบอกระยะนั้นอยู่ด้านนอกเขต ถ้ามันใหญ่ไปนะครับ ถ้ามันใหญ่ไปท่านก็ วิธีผมนะ สมมติว่างานมันเยอะขึ้นมาเนี่ย ถ้าตัวหนังสือนะคำว่าแนวเขตระยะมันใหญ่ไป ผมก็มาคลิกนะครับ คลิกขวาที่ตัวหนังสือนะฮะ แล้วก็คลิก select similar นะครับ มันจะเลือกวัตถุเฉพาะชื่อนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น layer นี้ทั้งหมดนะครับ ผมมาเปลี่ยนสัก text height เหลือแค่หนึ่งพอ เห็นไหมว่าตัวหนังสือนั้นเล็กลงไปแล้ว เราเพิ่มได้นะครับ เราเพิ่มเราก็เพิ่มแบบ นะครับ ตามความเหมาะสมเนาะโอเค อันนี้คือ จบแล้วนะคือ ติดตั้งพร้อมใช้งาน ผมยกตัวอย่างแค่ คำสั่งเพิ่มคำสั่งเดียวนะครับ อันนี้คนไทยเขียนเองใช้เองอะไรหมด นะครับ ขอบคุณเจ้าของ AutoLISP ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
My fire burn the whole of them. Uh-huh. Lion, you nah beg no friend from none of them. You fire burn the whole of them. Uh-huh. Little lion, nah beg no friend from none of them. So do not get me rotty, through them with karate. Hail King Selassie, I'm the ancient monarchy. Me so do not get me rotty, through them with karate. Hail King Selassie, I'm the ancient monarchy. Hail King Selassie, I'm the ancient monarchy. My fire burn the whole of them. Uh-huh. Lion, you nah beg no friend from none of them. You fire burn the whole of them. Uh-huh. Little lion, nah beg no friend from none of them. So do not get me rotty, through them with karate. Hail King Selassie, I'm the ancient monarchy. Me so do not get me rotty, through them with karate. Hail King Selassie, I'm the ancient monarchy. Hail King Selassie, I'm the ancient monarchy.